สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้ไลฟ์สดจากร้านวัชพลมนุษย์พลังงานทดแทนนะคะ พิกัดร้านอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้ง บ้านคำบง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เตาที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ รุ่น เอส เอส ศูนย์เจ็ด Raptor นะคะ เป็นเตาสองหน้า ระบบท่อแฝดนะคะ ท่อกระจายความร้อนสูง ทำให้ถ่านสุกไวนะคะ เตารุ่นนี้นะคะ จุถ่านได้ประมาณสามกระสอบกว่านะคะ เป็นถ่านไบโอชาทำที่ทำให้เอ่อถ่านปลอดสารก่อมะเร็งนะคะ ตัวนี้จะมีท่อความร้อนอยู่สามตัวนะคะ ข้างหน้าด้วย สามารถเปิดเปิดเก็บถ่านได้ตรงข้างหน้าเลยนะคะ หุ้มฉนวนอย่างดีนะคะ ตัวนี้จะทนความร้อนสูงพันองศาขึ้นไปนะคะ เก็บถ่านง่ายสะดวกใช้เวลา ใช้เวลาอบถ่านอยู่ประมาณสี่ สามถึงสี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าความความหนาแน่นเยอะนะคะ ถ้าเป็นไม้แห้งก็จะเร็วขึ้นนะคะ ข้างข้างหลังนี้ก็จะเป็นตัวกลั่นน้ำส้มควันไม้นะคะ เป็นที่กรองน้ำนะคะ บรรจุน้ำได้เยอะ แล้วก็สามารถกลั่นน้ำส้มควันไม้ได้สิบลิตรขึ้นไปนะคะ เตารุ่นนี้เป็นเตาที่กำลังฮิตติดลมบนเลยนะคะ ยอดนิยมมาก ส่งทุกวันนะคะ ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง รวมส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ และตัวถัดมานะคะ เป็นรุ่น เอส เอส ศูนย์หก นะคะ ศูนย์หก ก็จะเป็นท่อแฝดเหมือนกันที่กระจายความร้อนได้สูงและสุกไวเหมือนกันนะคะ เป็นเตาตระกูลสองหน้าเลยนะคะ ของวัชพลมนุษย์พลังงานทดแทนนะคะ คิดค้นเจ้าแรกในเมืองไทยนะคะ เจ้าเดียว ก็จะเป็นกล่องกล่องน้ำส้มขนาดใหญ่นะคะ มีก๊อกเปิดปิดได้สะดวกนะคะ เวลาไม้คายแก๊ส เราก็สามารถปิดก๊อกได้เลยนะคะ ไม่เปลืองฟืนนะคะ ขอให้รู้เทคนิคการใส่ฟืน
คลายออกแล้ว
นี่นะคะ หน้าร้านของเราตรงข้ามกับ เอ่อ โรงงานแป้งมัน กาฬสินธุ์นะคะ อยู่บ้านคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รุ่นนี้ก็ เป็นแรปเตอร์ เอ่อ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แรปเตอร์เหมือนกันนะคะ เตรียมส่งนะคะ วันนี้ลูกค้ามารับเองนะคะ ที่ชัยภูมินะคะ รับไปจำนวนสามลูกนะคะ มีคิวมาเรื่อยๆนะคะ สั่งมาเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทาง น่าจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะคะ ที่เก็บเงินปลายทาง เป็นการทำงานที่ยุ่งทุกวันนะคะ ต้องจัดส่งให้ลูกค้าทุกวันเลยนะคะ สั่งเข้ามาทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นฐานสำเร็จรูปนะคะ เตารุ่นนี้คือฐานสำเร็จรูปหมดเลยนะคะ พร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ต้องขุดหลุมไม่ต้องใช้น้ำดับนะคะ ถ่านจะถ่านจะ ถ่านจะเอ่อเตาตัวนี้จะปิดเตาลงเองนะคะ ระบบจะทำงานเองจนกว่าถ่านจะเย็นแล้วค่อยเก็บถ่านนะคะ ข้อควรระวังก็ไม่ควรเปิดตอนร้อนๆนะคะ ต้องให้ถ่านเย็นสนิทก่อนค่อยเปิดเก็บถ่าน เพื่อความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังอบไก่อบเนื้อนะคะ มี ท่อระบายความร้อนอย่างดีนะคะ เป็นล้อเลื่อนนะคะ ตัวนี้หมุน ไปทางไหนก็ได้นะคะ สามารถย่างเนื้อ แล้วก็อบไก่ เป็นตัวๆนะคะ ใส่ใส่ตัว เอส เข้าไปนะคะ ก็แขวนได้เลย เราก็จะใส่เตาเข้าไปข้างในนะคะ ถ่านก็ถ่านจากไบโอชานี่แหละค่ะ กระจายความร้อนได้ดีนะคะไอเนื้อสุกดีนะคะ
จอดหาเขามา ใช่ว่าไม่ให้กำลังใจข้างห้างนะ
ตัวนี้ก็ติดจองนะคะ ลูกค้ามุกดาหารก็จะมารับเอง
ไม่รถกับไม่ได้ต้องกันเนี่ยเราคนกัน
การประกอบท่อกันน้ำส้มควันไม้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเรียนรู้นะคะ มาศึกษาได้ที่หน้าร้านได้เลยนะคะ แวะมาชมงานก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าเรามี ทีมงาน มาแวะชมบ่อยนะคะ มาแวะชมแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะ ทนทานแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเป็นถังหนาเกรด เอ จากญี่ปุ่นนะคะ เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะคะ พัฒนาเรื่อยๆนะคะ คิดค้นใหม่ๆ ไม่ซ้ำใครนะคะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรเบอร์นายช่างวัชพลนะคะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปด เบอร์ของแอดมิน ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หก ห้า หก แปด เก้า นะคะ พิกัด บ้านคำบง อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ